สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ เช่นเคยครับ กับต้นสยามอินเตอร์การประมูลนะครับสำหรับคลิปรีวิว รถกระบะยกสูงนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ราคาไม่ถึงแสนละกัน เดี๋ยวเราจะมาเกริ่นกันก่อนนะครับ ว่ารถที่เราเลือกมาแต่ละคันเนี่ยครับเป็นรถที่ปีอาจจะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ เราเน้นราคาถูกนะครับ แล้วก็ไม่มีชนหนักนะครับสำหรับรถที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นรถ isuzu D-max นะครับ ย้อนไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ HI-LANDER นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เป็นตัวยกสูงนะฮะ ว่ารถเก่าๆเนี่ยปีลึกๆไปเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ นี่เลย Isuzu D-Max ครับ ปี สองพันสี่ นะครับ ตัว Space Cab HI-LANDER นะครับ ยกสูงนะฮะ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ เพราะว่านี่น้องเขาล้างมาแล้วนะครับ ล้างล้างภายในห้องเครื่องนะครับ ภายในห้องโดยสารนี่คือสะอาดมากนะครับคันนี้บอกไว้ก่อนนะ ตัวนี้มันยังไม่ใช่เครื่อง Common Rail นะครับ เป็นเครื่อง ดี ไอ นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo นะครับ เป็นเครื่องตัวเก่า ไม่เคยชนนะครับ เป็นรถเดิมๆนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีงบน้อยๆนะฮะ อาจจะไม่อยากใช้เงินดาวน์ไม่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่อยากผ่อนแล้วกลัวเสียดอกเบี้ยเยอะอะไรประมาณนี้ครับ
Okay.
ก็มาดูคันนี้ละกันฮะ ราคาไม่ถึงแสน ผมบอกราคาเลยคันนี้เปิดที่ แปดหมื่น แปดหมื่น เนี่ยเป็นราคาอนุมัติขายจริงนะครับ คันนี้ภายนอกนะครับน่าจะประมาณถ้าเป็น D-Max ก็คือเจนแรกเลยนะครับ D-Max มีตั้งแต่ปี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ก็คือโฉมเนี้ยหมดละหมดแค่ ศูนย์หก ส่วนถ้าเป็นปี ศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็นไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่าไฟเนี่ยยังเป็นไฟรุ่นเก่าอยู่นะฮะ
Okay.
อันนี้เป็นรุ่นปี สองพันสี่ นะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟยังเป็นไฟโคมไฟธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ไฟข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่ายังไม่ใช่ สองพันห้า ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่นะครับ ปี สองพันห้า ขึ้นไปแล้วนะครับ มันถึงจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียม ฝาวาล์วฝาเครื่องก็เหมือนเครื่อง สองพันห้า นะครับ แต่ว่าเขาจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาเป็นฝาครอบนะครับ คือสำหรับตัวเครื่อง สามพัน นะครับ ฝาครอบสีทองตัวนี้นะฮะ เอ บี เอส มีเทอร์โบ เทอร์โบนี่มีทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับเป็นรุ่น D-Max มีตั้งแต่รุ่น Dragon Eye มาแล้ว ตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด มาจะเป็นเทอร์โบหมดนะครับ แผ่นเพจพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับเนี่ยเป็นเพจเดิมนะครับ บ่งบอกได้ว่าคือมันยังเป็นหน้าเดิมๆรถรถไม่มีชนนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เมื่อกี้เราขับมาแล้วสตาร์ทติดปกตินะครับ แบตใช้ได้นะฮะ แล้วมาดูในส่วนของล้อล้อเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ ล้อแม็กเดิมเขาจะมีอยู่ หก ก้านนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก เลยนะครับ ยาง สอง สี่ ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ หนึ่งหก ก็คือขอบ สิบหก นะครับนี่ฮะสภาพยางก็อยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่ยังไม่แข็งนะครับอันนี้เป็นแม็กเดิมนะครับเป็นล้อแม็กเดิมของ Highlander เลยจะเป็นขอบ สิบหก นะครับนี่เขาจะมีโลโก้นะครับของ Highlander คือเอกลักษณ์ของ Highlander เนี่ยเขาจะมีบันไดข้างนะครับซ้ายขวานะครับมาคู่หนึ่งนี่บันไดจากศูนย์นะครับบันไดข้างจากศูนย์เลยสังเกตได้จะมีตัวปั๊มตาของ D-Max อยู่นะครับแล้วก็เป็นโลโก้ของ Highlander กระจกมองข้างนะครับเขาจะมีเฉพาะปี ศูนย์หก ขึ้นไปแล้วนะครับปี ศู ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า จะไม่มีนะครับตัวไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับในส่วนของภาษีก็เป็นหกห้าแล้วนะครับต่อมาแล้วเดี๋ยวเราจะวนดูรอบๆเลยนะครับในส่วนของความสูงนะครับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเพลาเขาจะอยู่บนแหนบนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวยกสูงของ D-Max เนี่ยแหนบอยู่ใต้เพลาอยู่นะครับตัวนี้ตัวตัวนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับน้อยคันนะฮะที่จะมียางอะไหล่อยู่นะครับที่เข้ามาในในสต็อกเรานะครับกันชนยังไม่มีรอยกระแทกไม่มีอะไรเลยเรียกว่าคันนี้รถเดิมๆนะฮะหน้าหลังเดิมซ้ายขวาเดิมหน้าหลังเดิมนะฮะในส่วนของ liner นะครับอันนี้ผมเข้าใจว่า liner เนี่ยน่าจะออกมาจากศูนย์นะครับเปิดดูได้เลยลอนกระบะสวยมากนะฮะ รถเดิมๆเลยฮะ ในส่วนคันนี้อาจจะผมดูแล้วว่ามันแหมดูฝั่งขวานะครับมีรอยเก็บสีมานะครับก็คือรู้เลยว่าคือสีเขาเก็บมาใหม่นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมาดูเสาอากาศนี่ฮะส่วนมากนะครับผมดูนะที่ผมเคยเห็นนะเสาอากาศตรงนี้มันจะชอบหักไม่หักก็งอนะมีสองอย่างแต่นี่ดึงได้ไม่สุดแสดงว่ายังไม่เป็นไรอ่ะแค่นี้นะครับไม่หักไม่งอนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้เลยมาดูด้านใน ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถแล้วสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว Hi-Lander ตัวนี้ครับเขาจะมีพวงส่วนตัวของพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีแบบหุ้มหนังนะครับแต่ผมมองว่าหนังเนี่ยมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่จริงๆเป็นหนังแท้นะครับไม่ค่อยทนเวลาโดนมือเราเลอะมืออะไรจับมามันจะหลุดลอกมั่งถ้าลูกค้าท่านใดนะครับเคยใช้รุ่นนี้มาหลายๆคนก็ดึงทิ้งไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมันมีพวงมาลัยแกนอยู่ข้างในอยู่แล้วไม่น่าเกลียดนะครับคอนโซลเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่คือเป็น D-Max ตัวแรกนะครับปีศูนย์สองจะเป็นตัวนี้หมดเลยช่องแอร์จะเป็นช่องแอร์แบบเป็นเหลี่ยมนะครับปกตินะครับตัวนี้ยังไม่มีถุงลมนะครับถ้าตัวท็อปจริงๆออโต้เนี่ยจะมีเขาจะมีถุงลมอยู่คู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเบาะกำมะหยี่ก็เบาะกำมะหยี่เดิมนะครับส่วนมากที่ผมเห็นนะที่ผ่านเข้ามานะครับในสต็อกเราเนี่ยตัวนี้จะชอบหักแต่นี่สภาพค่อนข้างยังสมบูรณ์นะครับออปชั่นก็เป็นกระจกไฟฟ้าอ่าฮะที่จุดบุหรี่มีสองตัวนะครับภายในเบาะเดิมๆนะฮะเนี่ยเขาจะเป็นกำมะหยี่เป็นเบาะกำมะหยี่ข้างหลังนะครับภายในคันนี้ผมถือว่าเป็นรถที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนี่มีจออันนี้จริงๆเครื่องเสียงเดิมของเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นเทปนะครับเป็นเทปแคสเซ็ตนะครับเป็นรุ่นเก่าแต่นี่เจ้าของเดิมเขาน่าจะเป็นจอวิทยุแบบสองดินนะครับตัวนี้มาเป็น ซี ดี ดี วี ดี มานะครับคู่มือไม่อยู่แล้วนะฮะราคา แปดหมื่น เนี่ยโอ้โหแบบเปิด แปดหมื่น นี่ถือว่าถูกมากนะครับเดี๋ยวเราจะพาลองขับเดี๋ยววนสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นมาฝั่งนี้ก่อนในส่วนของ Highlander นะครับปี สองพันสี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo ตัวนี้นะครับผมว่าในท้องถนนเนี่ยยังมีวิ่งกันอยู่เยอะนะครับถ้าปกติหน้าร้านปี สองพันสี่ น่าจะขายอยู่ประมาณสักต้องมี สองแสน ต้นๆนะครับสองต้นแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยรถเดิมๆนะครับแต่สยามอินเตอร์ครับเปิดแค่ แปดหมื่น นะครับอันนี้เป็นราคาเปิดนะครับยังไม่รวมค่าใช้จ่ายนะครับถ้าจริงๆถ้าเบ็ดเสร็จคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสนใจเข้ามาประมูลนะครับมีเงินอยู่ไม่ถึงแสนถ้าจบราคานี้ก็จบเลยฮะค่าใช้จ่ายประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับบวกบวกแวตบวกอะไรไปก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งแสน บาทนะครับหรืออาจจะมีโผล่หน่อยๆครับสักแสนสองประมาณนี้ฮะหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะบอกหุ้ยคันนี้ต้องขายไปก่อนแน่เลยแล้วฉันจะทันไหมเนี่ยไม่ต้องกลัวฮะรุ่นนี้เรามีอีกเยอะนะครับในสต็อกเรานะครับเป็นเครื่อง สามพัน เรามีทั้งตัวเตี้ย ก็มีตัวเตี้ยตัวสูงนะครับตัวขับสี่หรือตัว
Okay.
แอล เอส นะครับมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งทางครุขระครุขระดูนะครับ ใครสนใจนะครับคลิปรีวิวรถเก่าๆนะครับราคาไม่แพงนะฮะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีรถ สภาพหลายๆสภาพหลายๆราคานะครับเราเน้นราคาไม่สูงมากนะครับจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับโอ้ช่วงล่างดีคันนี้ นี่เราเลือกมาถูกคันนะเนี่ยฮะระหว่างเราขับมาในสต็อกเราฮะเราเหลือบไปเห็นฮะที่มันเป็น Highlander ตัว Space Cab เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นที่อ่าเป็นไฟเหลี่ยมอย่างที่ผมเกริ่นไปรอบแรกนะครับแต่หลายคนนะฮะที่ที่ดูคลิปต้นๆช่วงต้นๆนะครับที่ผมบอกไว้นะฮะว่าปีศูนย์หกปลายปีนะครับไฟมันจะเป็นไฟเหลี่ยมแล้วจะมีอ่าไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราขับมาใกล้ๆเห็นไหมฮะไฟจะเป็นไฟข้าวหลามตัดนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าจริงๆตัวนี้เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองขับคันนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ในการรีวิวรถกระบะ Highlander นะครับกระบะยกสูงราคาถูกที่ไม่เกินแสนนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถที่ขับค่อนข้างดีเลยไม่เรียกว่าค่อนข้างอ่ะคือดีเลยหน้าหลังไม่มีชนแล้วกันฮะช่วงล่างแน่นครับคันนี้ช่วงนี้เราจะเน้นรถที่ราคาไม่เกินแสนนะครับหลายๆคนนะฮะจับต้องได้นะครับไม่ต้องไปจัดไฟแนนซ์ครับซื้อเงินสดไปเลยนะครับราคาย่อมเยาฮะต้องมาที่สยามอินเตอร์เท่านั้นนะครับสยามอินเตอร์การประมูลนะครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถที่เรารีวิวหรือว่าเป็นคันอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ราคาประมาณนี้นะครับมีหลายคันนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับโทรเข้ามานะครับหรือสอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอดก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เราคอยตอบนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้นสยามอินเตอร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมากดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไรท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ For Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแถมจะมีวงเงิน for plan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวออกรถได้เลยออกรถศูนย์บาทผ่อนเป็นระยะเวลาแปดปีฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูกสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือติดต่อที่ ไลน์ แอท เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ